สวัสดีค่ะ เคอซานะคะ วิชาดาชัยประเสริฐสุดค่ะ ก็ปีที่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้ที่ สอง จากงาน Huawei Developer Competition สองพันยี่สิบสี่ Asia Pacific นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำงานกับ Huawei อยู่ในฐานะของ Huawei Cloud Student Ambassador ค่ะสำหรับ Huawei Developer Competition นะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นการแข่งขันที่เราอาจจะได้มากกว่าความรู้การลงมือทำจริง แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ค่ะ ส่วนตัวนะคะก็ได้เห็นหลายๆทีมหลายๆโปรเจกต์นะคะที่ได้มีโอกาส launch ออกมาจริง ๆ ได้จอยเป็น partner กับทาง Huawei แล้วก็ได้เปิดกว้างโอกาสทางธุรกิจนะคะ โดยเริ่มต้นจากประเทศไทยนะคะ ไปสู่ต่างประเทศค่ะ ก็ตัวซานะคะ ในฐานะของ Huawei Cloud Student Ambassador ก็ได้มีโอกาสที่จะแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ให้กับนักเรียนหรือว่าภาคทางการศึกษาต่างๆ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ได้ค้นพบว่า Huawei เองก็มีอีกหลายกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Huawei Developer Conference หรือว่าในส่วนของ Speed for the Future หรือว่าในส่วนของ ไอ ซี ที Competition ค่ะ Huawei Developer Competition นะคะอาจจะไม่ใช่แค่การแข่งขันค่ะ แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ opportunities ใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง นวัตกรรม หรือว่าในส่วนของโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจค่ะ